สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนะคะ สอนสูตรกาแฟสำหรับขายฟรีนะคะ กับช่องร้านนมเขย่านะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชงเป็นโกโก้เย็นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ ในการคนโกโก้เนี่ยค่ะ4ออน เดี๋ยวใส่น้ำร้อนนะคะ4ออนแบบนี้4ออนนะคะ แล้วก็จะใช้โกโก้นะคะ อันนี้ช้อนตวงเป็นแบบนี้นะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่โกโก้ สูตรที่ร้านเราเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ เราจะใส่ไปทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะที่รัก แบบนี้เลย2ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคนกัน Coffee Mate ช้อนตวง <laughs> ลืมแบบ Coffee Mate นะ มา ใช้เป็นช้อนโต๊ะนี่แหละ Coffee Mate นะคะ1ช้อนโต๊ะแบบนี้จ้า Coffee Mate นะคะ Coffee Mate นะคะ เราจะใส่1ช้อนโต๊ะแบบนี้ ได้แล้วเนาะ พอได้แล้วเราก็จะมาเทพักไว้ในแก้วแบบนี้นะจ๊ะ น้ำร้อน4ออนนะคะ โกโก้2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ Coffee Mate ครีมเทียม1ช้อนโต๊ะนะคะ เรียบร้อยนะคะ คนให้มัน ละลาย สำหรับนมข้นนะคะ เราจะใช้ครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ4ช้อน แต่ถ้าเอาตวงแบบนี้4ช้อนเนี่ยค่ะ จะเท่ากับประมาณ2ออนนะคะ ป้าก็จะเทไปแบบนี้เลย นะคะ สี่ครึ่งช้อนโต๊ะก็จะประมาณเท่ากับ2ออนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่โกโก้ที่เราผสมไว้จ้า เฮ้ยโดนเสื้อขาว เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่นมนกเหยี่ยวนะคะ2 ออนจ้า เรียบร้อย จิตขอแก้ว ขอแก้ว22 ออนนะจ๊ะ แก้วเราหมดหรือยัง22 ออน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำแข็งแก้ว22 ออนนะคะ เทไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเติมน้ำแข็ง ปิด เราก็จะมาเทนมนกเหยี่ยวนะคะ นมเป็นนมจืด2 ออนแบบนี้นะคะ น่ากินไหมเอ่ย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เป็นโกโก้นะคะ ขนาดแก้ว 22 ออน เป็นแก้วใหญ่ เป็นแบบเย็นนะคะ เมนูนี้ทำขายหน้าร้านจริง แล้วก็เป็นเมนูที่ขายดี ลูกค้าติดใจนะคะ กลับมาซื้อซ้ำ ถ้ายังไงก็อยากให้เพื่อนๆไปลองชงแล้วก็ชิมดูที่บ้านนะคะ สำหรับใครที่เปิดเป็นร้านกาแฟก็สามารถเอาสูตรนี้ไปชงขายได้เลย เพราะสูตรนี้ร้านของต้านะคะ ร้านนมเขย่าใช้เป็นสูตรที่ชงขายจริงหน้าร้านเลยนะคะ อันนี้เรามาแบ่งปันสูตรกันแบบไม่กักเลยนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะต้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า